ขอนี่จังซี่ ก็เป็นอีหลีบัดนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เด้ฮะนี่เนาะ <laughs> จังซั่นแหละเป็นอีหลีบ่ล่ะ เดี๋ยวมาแล้วก็ฝึกอันเอาจับจุดอุณาโลมมันเป็น เออ คือมันเป็นเครื่องอยู่ของเฮาเอง ฝึกจับจุดอุณาโลมหรือว่าทรงฌานก็แม่น เจริญฌานเจริญสติปัฏฐานที่กันเดียวกันนั่นแหละมาแล้วก็อยากให้เอาตัวนี้ขึ้นไปเป็นสมบัติของเจ้าของเองเวลาเกิดหยังขึ้นมันคิดหยังบ่ออกมันบอกหยังผู้ใดบ่ได้กลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองอยู่กับจุด อุณาโลมตัวเองดีที่สุด ว่าในสุดท้ายแล้ว เวลาเฮาเจ็บเฮาปวดเฮาป่วยนี่ บ่มีผู้ใดมาถอดความรู้สึกเฮาได้ฉะนั้นเฮาต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง บางทีคนเฮ็ดเป็นจนชินชำนาญแล้วความเจ็บปวดบ่มี เออนี่แหละจังว่าเอาไปฝึกเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะค่อยเข้าอกเข้าใจไปดอก หลายคนเจ็บหลายคนป่วยหลายคนตายบ่มีความเจ็บความปวดเลยนะตายสบาย ตายคือเก่าหน้าอิหยังก็เลยเนาะ
ครับครับ
<laughs> จังซั่นตัว เป็นหยังมาก็ตายคือเก่ามันนั่นแหละ
กลับล่าแล้วครับที่ไปปลูกไม้ต่อครับผมเดี๋ยวมื้อหลังผมจะเอาอันนั้นใหม่กับไผ่ครับผม
เออไป เออมาโลด
นี่ดอกมาครับ
<laughs> เอาทั้งนั้นแหละต้นไม้นี่ เวลาเฮาเจ็บเฮาปวดบ่มีผู้ใดมาถอดความรู้สึกเจ็บปวดเฮาได้กังวลเร่าร้อนกระวนกระวายบ่มีตัวเองต้องเข้ามาพึ่งตนเองถ้าอยู่กับลมหายใจโดยบ่ได้คิดหยัง ความสบายใจมันก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ไปคิดหาผู้นั้นผู้นี้ไปห่วงผู้นั้นผู้นี้เจ้าของแหละทุกข์ร้อนกังวลอยู่แต่เจ้าของ ความเจ็บความปวดก็หนักขึ้นอีกหนักขึ้นตามความคิดเจ้าของนั่นเด้ ยิ่งไปจ่อใส่หม้องใดปวดนะโอ้ยโอ้ยอยู่หั่นหังหนักกว่าเก่าอีกเนาะ บัดนี้เฮามาอยู่ในลมหายใจของเจ้าของเองมันสิลืมอันอื่น เออ อันลืมนั่นแหละ มันบ่เฮ็ดให้เฮาทุกข์เพราะว่าเฮาลืมเฮาบ่คิดหามัน เข้าลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าเย็นดับปึ๊บ จังซั่น แล้วพากันฝึกเอาเดี๋ยวสิบอก เออวิธีวิธีการมันเฮาสิเหลือบตาบ่ให้หลับตาเด้สมาธินี่บ่ให้หลับตา
ส่วนมากหลับตาส่วนมาก
มันพากันติดติดติดวิธีมันอันนั้นติด
ติดหลับตา
ติดวิธีฝึกเพิ่นว่าเอาตั้งหลับตาแม่นว่าเฮาก็เลยคิดตั้งว่าหลับตา
ครับ
สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาบ่ได้เกี่ยวกับหลับตาบ่ได้เกี่ยวกับมืนตาหลับก็ได้มืนก็ได้ บัดนี้เฮาเลยไปคิดแนวนั้น หลับตาลงแล้วปวดขาก็บ่อยากลุก อดเอาสงบบ่ล่ะบาดนี้ บ่ได้สงบเพราะว่าหยังความคิดของเฮาปรุงแต่งอยากให้มันเศร้าแน่ แล้วก็อยากสงบแน่เนาะ เออบ่ต้องอยากมันดอกแต่เฮาเข้าใจนั่นแค่รู้อยู่กับลมมันก็สงบแล้ว เออเฮาไปคิดว่าต้องปึ๊บบ่เห็นหยังบ่ฮู้ยินหยังแบบนั้นความเข้าใจ พวกนั้นน่ะก็อย่างหนึ่ง นี่เอาตรงนี้ไปเฮ็ดเบิ่งบัดนี้ ทำงานก็ได้เฮ็ดหยังอยู่ก็ได้ทั้งๆที่มีสติรู้ดีทุกอย่างแต่ความคิดมันไหลไป บ่ไปหักคนนั้นบ่ไปซังคนนี้บ่ไปอิจฉาริษยากับไผ เออเฮ็ดไปเถอะมันทั้งสิรู้จักดอก เริ่มเข้าใจลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าอ๋อมันเป็นนั่นนี่มันสิคอยอยู่กับตัวเองไปเรื่อย และยิ่งคือพวกเฮาอยู่ในเพศนั่งทำมาหากินอยู่ และอันนี้สิเป็นขอบผลดีต่อการทำมาหากินพร้อมเด้ เมื่อเฮามีความสงบแล้วเอิ้นว่าบุญมันเกิดเมื่อบุญมันเกิดแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาได้บุญเออ เขาก็อโหสิกรรมให้เฮาเปรียบเสมือนว่าเฮาได้ใช้หนี้เขา บัดนี้ทางทำมาหากินของเฮามันบ่มีผู้ขวาง ผู้ขวางก็คืออารมณ์เฮาเองเวลาไปติดต่อคนนั้นผู้นี้สูนใส่เขาเวลาบ่ได้ดังใจ เครียดใส่เขาอาฆาตเขาสาปแช่งเขาเนาะ
แม่นค่ะ
อีหลีนั่นแหละ <laughs> จมด่าเขา <laughs> นี่นั่นนี่ว่าดิ
จัดแนวจากดอก
<laughs> จังซั่นแหละ บัดนี้ถ้าเฮามีความสงบภายในเฮาสะสมไปเลยสะสมไปแล้ว เออมันเจ้ากรรมนายเวรมันถอนออกให้ จากร้อยนึงอาจสิเหลือน้อยๆเห็นบ่ล่ะเลยบ่มีผู้ขวางมากซอยกันมากบ่มีผู้สะกิดต้องให้เฮาใจร้อนเด้บัดนี้ เว้าหยังขึ้นเลยเกิดกลายเป็นคนที่ มีเหตุผลมากขึ้นบ่เอาใส่ใจบ่ใส่อารมณ์ นี่แหละมันก็เลยสำเร็จนึง เออต่อมาบุญอันเกิดจาก ที่เฮาสงบนี่ บิดามารดาญาติสายโลหิตทั้งหลายอันตายไปแล้วก็ช่าง เขามารับบุญจากเฮาพวกนี้ก็มีกำลังเด้บัดนี้ ซอยส่งเสริมสนับสนุนเฮาในจุดหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรก็ออกไปจุดหนึ่งแล้วพวกนี้ก็ส่งเสริมจุดหนึ่งแล้วมันก็เลยดีขึ้น นี่แหละจังว่าเหตุเจริญแห่งโภคทรัพย์ ผู้ใดอยาก พ่อได้อยู่ดีมีกินแน่กับความเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ค่อยเป็นนี่ ก็ให้มาเจริญอานาปานสติ เออ อย่าไปด่าแต่เขาหลาย <laughs> ให้ศูนย์ในแต่เขาหลายศูนย์ในเจ้าของไง <laughs> เอาวิธีมันเด้อ เออเฮาสิเหลือบตาเนี่ยเฮาสิเบิ่งปลายจมูกตัวเองเนี่ย ปลายจมูกกับล่างๆพื้นที่ตาเฮาไปกระทบกับล่างด้วยกัน แต่เฮาจะหายใจเข้าลึกๆเวลาเฮาหายใจเข้านี่ สิมีความรู้สึกลมเย็นอยู่ในโพรงจมูกลมเย็นไปในกระดูกอ่อนข้างในนี่ สิมีความรู้สึกว่าลมสิขึ้นบนนี่แล้วสิมีความอีกอันนึงนึบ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 อยู่ระหว่างกลางคิ้ว บางคนเป็นกลางคิ้วบางคนเป็นกลางหน้าผากเด้อ อาจจะน่วงน่วงก็ว่าไป เออ นึบนึบเสียวเสียวต้นต้นยูยูก็ว่าไป แล้วแต่ภาษาอันที่นั่นนะ เอาเห็นเลยบัดนี้เหลือบตาลงไป หายใจเข้า ลึกๆปล่อยลมออกหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยลมออก พวกนักเรียนทางเป็นเหตุเรียนเก่งเฮ็ด เห็นเลย ผมเฮ็ดจังซั่นแหละก้มเบิ่งดังเจ้าของ ก้มเบิ่งปลายดังเจ้าของล่ะหายใจเข้าลึกๆ อันนี้ส่งหลายอย่างเด้อ ว่าลมเพลมพัดป้องกันคุณไสยได้เบิด โลด บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังเฮาได้ก็เฮาอยู่ตัวนี้ได้
คือว่าล่ะสังคมโลกนี่หลวงพ่อมันก็มีหลายอย่าง
เอออย่าไปอย่าไปคิดยากนำเขาเอาเจ้าของก่อนถ้าเฮาเย็นได้ผู้อื่นก็เย็น
สิ่ง
เด้
ที่ดีก็คือหลวงพ่อมาตั้งอยู่จั่งซี้นี่คือเป็นสิ่งที่สงบสุขได้ดีครับ ซุมื้อนี้สังคมซุมื้อนี้
บัดนี้ บ่ต้อง ยังคิดออกนอกอยู่ถ้าเฮาสงบมันผู้อื่นสิบ่สงบก็ช่างมัน
ครับ อ่ะอ่ะ
ขอให้เฮาสงบพอแล้วพ่อใหญ่เฮ็ด
อ่ะล่ะ ก็คือคือจั่งซี้ก็แสวงหาเนาะคือว่าล่ะล่ะ
อืม
อ่าก็แสวงหาตอนนี้มีมันได้มีความสงบเราก็ไปบ่หั้นมัน
อืม
<laughs>
ความสงบแท้จริงอยู่นำเฮา
ครับนั่นตัวจริงแล้วตัวนั้น
นี่ตัวจริงมัน
<laughs> ตัวจริงมัน
มันสิตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ไสก็ซ่างแต่ว่าเฮาน่ะบ่คิดนำเขาเฮาเลยสงบนี่ต่างหากตัวจริงมัน
ครับ แม่น ครับหลวงพ่อ อืม
มันเป็นคราวเดียวนึงเด้เป็นบ่
นะ
แค่บ่คิด
อยู่แต่ลมหูแต่ลม
เอาไหมผู้ผู้นี้เป็นรู้สึกบ่
รู้สึกอยู่นี่ครับ
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
เออ
นั่นแหละมันสินึบนึบนึบอยู่นี่มื้อนึงมื้อนึงเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคิดได้ยามใดก็เฮ็ดบ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งเฮ็ดดอกยืนอยู่ก็เฮ็ดได้นั่งท่าใดก็ได้เด้อกินข้าวอยู่นี่ความคิดเฮาบ่ไปหาผู้นั้นผู้นี้มันก็เกิดเองนั่นคือเอิ้นว่าระงับดับความคิดมาได้แล้วความสงบได้เกิดขึ้นคนเฮามันบ่สงบเพราะว่ามันคิดมากแล้วก็แล่นฟุ้งหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นนั่นแหละอย่าไปโทษผู้อื่นให้โทษเจ้าของบัดนี้เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆสิเห็นผล สามสี่ เดือนไอ้ไอ้เกี่ยวกับชีวิตการเงินการงานพลิกแพลงแปลงไปทางดีขึ้นแน่นอนตัวนี้เฮ็ดก้มก้มหน้าลงไปแล้วก็รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกอยู่หั่นแหละเด็กน้อยตัวหังเป็นตาเฮ็ดคนที่บ่ป่วยที่บ่ข้างคนเป็นหยังคือป่วยสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีมันใส่บุญเก่าเบิดมันบ่เพิ่มเติมบุญใหม่บุญคือความสงบเย็นเด้อบ่แม่นว่าเกิดจากการให้ทานอิหยังมากมายเด้บุญนั่นน่ะความสงบเย็นใจของเฮาต่างหากทั้งคิดมากทั้งนอนบ่หลับทั้งป่วยเร็วเด้เป็นจั่งซั้นก็เลยว่าเออถ้าลองอยู่กับตัวเองบ่ไปคิดหาไผตัวเองคือลมเข้าลมออกนั่นแหละตัวเองก็ดีอยู่กับลมเข้าลมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ซุมื้อนี้สังคมโลกเราก็ต้องที่พึ่งก็คือนี่แหละบุญบุญบารมีหนึ่งก็ทางพระอ่าทางทางวัดทางวาทางพุทธศาสนาพุทธเราเนี่ยล่ะ
เออ
แต่เราว่าสังคมห่างนี่บ่ห่างหลายเติบหลวงพ่อ <laughs> อันนี้ผม
อือฮึ
อะไรเติบหมายความว่าสมัยก่อนนี่สี่ห้าสิบปีนี่เด็กน้อยส่ำนี้เวลาวันพระวันศีลนี่เข้าวัดดีคักใดแต่ซุมื้อนี้จั่งใด
พวกเขาบ่ฝึกหัดเขาเลยบ่มีแนวสอน
<laughs> หลวงพ่อ
เพราะว่าพระนั่นบ่ฝึกหัดตัวเอง บ่ออกไปภาวนาโดยตัวเอง
ครับ
เลยเฮ็ดไปนำไทบ้าน
เออก็เลยไปทางสบาย
ถ้าบ้านพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำเขานั่นแหละบ่ได้เอาของ
นั่นนั่นนั่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับหลวงพ่อแม่ก็เป็นเขาประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง
พระพุทธเจ้าตาม แม่นอันนี้ของหลวงพ่อมันเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าได้บัดพิสูจน์ได้แล้วเห็นแล้วเป็นแล้ว
ครับ
พาหมู่เฮ็ดได้บัด คนอื่นเขาก็เลยเห็นตามแม่นบ่
อืม
พวกนั้นนั่นน่ะเฮ็ดนำชาวบ้าน
ครับ
เนาะ
ครับ
<laughs> ไปหาแพไปหาเลี่ยไร่แต่ว่าเขาสั่ง
เขาสร้าง
เออหลวงพ่อบ่ได้ว่าเด้แล้วแต่สิ แล้วแต่สิมาบ่มาเด้ก็สร้างเจ้าก็เด้เนาะเออมันมาเองมันบ่ล่ะ
แม่นหลวงพ่อตัวนั้น
มาเองเด้นี่
ต้องเลยมัน
บ่ได้ไปเอิ้นไผมาด่าคนที่ดีเนาะ <laughs> โอ้ยแต่ว่าด่าคักเนาะแต่ด่าก็มาคือเก่า
ว่า บารมีหอดมาเองใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม บารมีมันถึงแล้วมันมาเองดอก
เอาระวังเลยสิครับ
บ่อยากได้มันนั่งได้
ได้ครับแม่น
นั่นแหละบ่อยากได้ได้เพราะเฮาบ่ได้หวังบ่ได้รอไปหยังกับไผเป็นเอง
ครับ
ได้ก็สิมาเฮ็ดหยังหรือบ่มาสร้างให้คนอยู่คนัเซา
คร บสร้างโอเคดี
เออสร้างถนนหนทาง ปลูกป่าไม้ปลูกนั่นนี่เอาไป
ครับ
ซอยเหลือคนทุกข์คนยากคนเจ็บคนป่วยเด้
คนทุกคน แม่น
ก็สิเอามาเฮ็ดหยังภาษากินข้าวคาบเดียวซ้ำตายเนาะ
พอแล้ว จานเดียวหมดแล้ว
มันพอแล้ว ข้าวมื้อละแปดค่ำหนึ่งได้ล่ะห้าละมื้อสองสามไปนี่ล่ะแล้วล่ะเท่านั้นนึงได้ล่ะ เป็นบ่ผู้นี้ เฮ็ดตัวพวกเจ้าไปนั่งคิดอยู่มันบ่เป็นเด้ คำว่าสงบนั่นน่ะแม่นเสียงอื่นสิก็อาจจะคือโคมก็สร้างเฮาบ่สนใจคิดแม่นบ่ล่ะ เนี่ยเฮาเอาความรู้สึกเฮาอยู่กับลมเข้าลมออกมันก็เป็นของมันเลย เออนี่แหละเอิ้นว่าสงบท่ามกลางความวุ่นวาย เขาเองก็ได้เฮาบ่ได้ไปวุ่นวายนำเขา เออเฮาไปคิดเรื่องของเขาเฮ็ดหยังเห็นบ่ล่ะ
ไปเว้าพื้นเขาเฮ็ดหยัง
เด้อจังซั่นตัว
สังคม
เออ
สังคมนี่บ่มีหยังเว้าเว้าพื้นเขา
เออมันมันคือหยังนี่แนวซั่น
มันก็
เนาะ
เออกันเว้าไปทำมาหากินเด้อมื้อนี้ไปขุดกระปูแหน่มื้อนี้ไปขุดจิ้งหรีดแหน่ก็ว่ากันไป
เออตึกแฮ
อย่าไปว่าเออคนนี้เฮ็ดเป็นจั่งซั้นคนนั้นเฮ็ดเป็นจั่งซี้
นั่นแหละตีกันอยู่หั่น หนีออกจากกันกับเว้าพื้นผู้นี้นั่นสิแต่ก่อน
แม่นออกไปจากกันก็เว้ากันคุยกันนั่น
แต่นั่นแหละนี่อิหยัง
เออ มันก็สิไปทำนองนั้นล่ะ
อืม
ผู้นี้
เป็นหรือยัง
อืม
จะไปใส่ใจคำเว้าผู้อื่นเด้
มา
ให้เฮาเบิ่งลมเข้าลมออกเฉพาะเจ้าของมันเป็นเฉพาะเจ้าของเอง
ครับ
มันเด้งมามันนั่นเป็นบ่นั่น เป็นบ่ มันบ่เฮ็ดมันก็ค่อยเงียงหูฟังก็คิดไปนำผู้อื่นเว้า นี่เป็นอยู่ผู้หนึ่งใครแย่ที่มันเป็นผู้หนึ่งอยู่นี่ เออ ว่าบ่ได้สนใจคำเว้าไผนี่ ดูลมเข้าดูลมออกมันก็นึบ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 อยู่หั่นแหละเออ บัดนี้มืนตาโลดบัดนี้บ่หาตาแต่เหลือบตาก็ได้มืนตาเบิ่งพุ่นเบิ่งพี่แต่ว่าสติอยู่กับลมเข้าออกเป็นคือเก่า นี่ละเอิ้นว่าบุญนี่ละเอิ้นว่าสงบนี่ละเอิ้นว่าสมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบ โดยอาศัยฐานฐานก็คือลมหายใจนั่นเอง ยึดฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตลมหายใจคือกายในกายหนึ่ง เวทนานี่คือความรู้สึกเกิดนั่นแหละความรู้สึกอันนั้นแหละเอิ้นว่าเวทนาในเวทนาอันเป็นอุเบกขาเวทนา มันแผ่ออกมา สัมผัสทางร่างกายเฮาได้เนี่ย เอิ้นว่าเวทนาในเวทนาเป็นอุเบกขาเวทนาเด้นั่นแหละบัดนี้จิตในจิตก็คือว่าเฮาบ่ไปสนใจสิคิดหยังกับไผเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องหยังเพิ่นสิต้มๆตามๆบ่สนนี่ต่างหากมันก็อุเบกขาทันตัว เออคำว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนบ่ควรเข้าไปยึดถือจักสินำมาคิดเฮ็ดหยังเนี่ยมันก็ว่างของมันเองไปเรื่อยๆค่อยๆเฮ็ดไป ยังดีอยู่เฮ็ดได้ผู้หนึ่งอยู่
อายุเรา
ผู้ใดเฮ็ดได้กับผู้นั้นล่ะน่าสงบเย็น
เรามักสวดมนต์อยู่มีธรรมะครับ
นั่นแล้วมีพื้นฐาน
มีธรรมะมีอืมมีความตั้งใจคือใจมาอันดับหนึ่งอะใจน่ะ
เขามีพื้นฐานของเขาอยู่ อืม และ
อืม
แต่ของก็หูจักอยู่เลยหังมีแต่ด่าคน
ผมบ่ค่อยด่าใคร <laughs> ผมมีมีแต่เชิญชวนหลวงพ่อ ผมบ่ค่อยด่าใคร
มีแต่ต่างหากจมผู้นั้นจมผู้นี้แต่ของหูจัก
มี โอ้ย คันชมนี่ชมคักเลย
บ่ต้องห่วง
คันชมผู้ดีเดะ
หาติแต่ผู้อื่น
คันคัน คันบ่ดีนี่ก็บ่ได้บอกถึงเลยผม
เด้อ
คันเขาบ่ดีบ่ได้บอกถึงถ้าเขาดีนี่ชมคัก
ก็บ่เว้าถึงละหังคิดถึง
ครับ คันผู้ดีนี่ชมคัก <laughs> แต่คันเขาบ่ดีนี่
เอาเฮ็ด
บ่ได้ติ
เด็กน้อยมื้อนั้นมาก็
นี่ตั้ง
เฮ็ดเบิ่ง
นี่ก็สิเขาเขาสอบปิดเทอมสมัครเรียนอยู่ให้เขาติดคือว่าล่ะต้องอาศัยบุญอาศัยบุญบารมีหลวงพ่อ
ก็เฮ็ด เป็นแล้ว เฮ็ดเอาเอง
หลาย <laughs> สิรุ่น
ถ้าสู้จากสอบติดนั่นน่ะ
เอ่ออยากให้สอบติด
เอาไหมเอาพวกนั้นเฮ็ด
เอ่อเด็กน้อยนี่ล่ะ
ก้มก้มลงไปเบิ่งตาเจ้าของเบิ่งเบิ่งจมูกเจ้าของ
เออ
แล้วหายใจเข้า ลึกสู้เฮ็ดอยู่ซ้ำนั่นสู้สิสอบได้เองดอก ถ้าเบิ่งถ้ามันบ่แม่น มันหลายคนแล้วเดะ สอบเป็นครูเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดเอา
สอบอืมไปสอบมื้อใดก็สิติดวันหั้นคือว่าล่ะ
เพราะว่าเขา
มานี่ก็มาหาหลวงพ่อคือ
เมื่อสงบแล้วสติมันเกิดมันก็ระลึกได้เพราะว่าเราบ่ฟุ้งซ่านไปในความอยากได้
เออ
มันก็นึกถึงละเอียดเข้าในข้อสอบในหยังหลายอย่างมันก็พุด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 
ก็ต้องอาศัยบารมีเนาะหลวงพ่อ
เออก็บารมีก็อาศัยก็สอนอยู่นี่เด้บารมีก็ได้
บารมีหลวงพ่อโปรด บารมีหลวงพ่อโปรดไปให้ ให้ลูกหลานเดินทางไปไหนมาไหนก็ไปสอบอะไรก็สิได้ตามใจคือว่า
ถ้าผู้ใดเฮ็ดตัวนี้ได้ก็จังสิเห็นหลวงพ่อเอาเอาเด้อผู้ใดเฮ็ดบ่ได้บ่เห็นเด้อ เออบ่พอหลวงพ่อบ่ไปสอบให้เด้ ตั้งใจเฮ็ดคราวเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
เฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ด แค่รู้ลมหายใจเข้าซื่อๆหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกเดี๋ยวมันก็นึบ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 ขึ้นเองดอกอยู่ระหว่างนี้แหละ เอาเฮ็ดก้มหน้าลงเฮ็ด
มันสบายขึ้น
มันลึกล้ำเข้าไปมันบ่อยากออกเลยเนาะมันบ่อยากเศร้าเลยเนาะ ผู้เป็นแล้วนี่นะ มันเย็นลึกล้ำเข้าไปในหัวสมองมันเด้ เอาเป็นจักคนหรือยัง นิ่มๆบ่ เป็นอยู่บ่ <laughs> เออเอาผู้นี้เป็นอยู่แล้วก็ไปสอนกันเอาบัดนี้ <laughs> เอออันนี้ก็บ่ทันเป็นนั่น
ไม่ได้ <laughs> มันจะล่มหนูจะนั่งอยู่ บ่ไป
เอาผู้นั้นอธิบายให้ฟังเอาเด้อว่าเป็นจังไดบ่แม่นแนวอธิบายยากอธิบายยากๆอยู่เด้เนาะ เอา เออมันเป็นจังไดเอาเจ้าเนิบๆนี่
เนิบๆอืมครับ
นั่นแล้ว แล้วให้ผู้นี้สอนเด้อบัดนี้ ใครตัวเพิ่นได้อยู่ สอนจากความที่เฮาเป็นเด้อ แนะกันนั่น เฮาว่าเฮาล้มเข้าไปแบบนี้ไปแบบนี้จังใดมันไปนึบๆแบบใด
มันจะอยู่ในโพรง โพรงเป็นโพรง
แม่น นั่นแหละ เฮาบ่คิดเด้มันจังเป็น
ครับ
นั่นแหละจังซั่นแล้วไปคิดเอามันบ่เป็นเด้ เด้อไปคิดว่า นึบๆแบบใดนอนี่นิ่งน่วงแบบใดนออยู่มันบ่เป็นเด้ คือ มีตั้งแต่ หายใจเข้ายาวๆอย่างเดียวออกยาวเข้าออกเพราะนั้นแล้วมันเป็นเอาเองเด้นั่นน่ะ นั่นว่าล่ะ เนี่ยตามผู้เพิ่นเป็นนี่บัดนี้ ง่ายๆผู้เขาเฮ็ดเป็นแล้วนั่น เออแต่ว่าอธิบายยากอยู่เด้อ <laughs> เอาสิถามหยังอีก เฮ็ดไปเรื่อยๆฟังหลวงพ่อไปเรื่อยๆเด้ออันผู้เป็นแล้วบางทีมันสิมีสภาวะปรากฏการณ์นั้นๆนี่ๆเพิ่นให้วางใจแนวใดเพิ่นบ่ให้คิดแนวใด ที่จริงเพิ่นบ่ให้คิดดอกอยู่ในลมโลด อันนั้นนี่เกิดขึ้นหยังก็ช่างมันเถอะมันสิเห็นดอกอันนั้นบ่เที่ยงอันนี้บ่เที่ยงมันสิเห็นดอก นั่นแหละเอาตามนั่นแหละ
หลวงพ่อญาติโยมที่ตายตายไปปีสองปีเนี้ยมีไปดีบ้างไหมคะ
นั่นถามผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นนั่น เบิ่งอุปนิสัยเบิ่งนิสัยเขาแต่ก่อนว่าท่านตายเขามักเข้าวัดฟังธรรมหรือว่าหรือกินเหล้าเมายา เนาะ ส่วนมากมันจะไปทางบ่ดีนั่นแหละ อย่าไปถามอย่างแนวนี้ <laughs> ภาวนาไปมันก็เห็นเราเองดอก เนี่ยนิ่งๆอยู่ผู้ดีสิคอยเป็นไปเรื่อยดอก เดี๋ยวเราฝึกฝนตัวเราเองเราหังสิเห็นดอกมันจะไปหาญาติละก่อนเพราะหยังได้บุญเนาญาติไปหาญาติเด้ แต่ว่าล่ะ ผู้แรกเลยที่เฮาแล่นหาคือเฮานั่นแหละเวลาเกิดหยังขึ้นแล่นหาพ่อหาแม่ลูกก็แล่นหาพ่อหาแม่เนาะจังซั่นแล้วนี่แหละบัดนี้ผู้ใดเป็นญาติในการช่วยเหลือได้รู้จักไผเขาจะไปหาผู้นั้นก่อน จังซั่น มันก็เลยสัมผัสได้เฉพาะญาติซะก่อน เออ ฝึกเอานี่ล่ะเว้ย เฮ็ดเป็นแล้วบ่สู้เว้ากันนู่นเด็กน้อยหมู่นั้น เป็นบ่ อีอีนี่เป็นบ่ มันเป็นนึกๆอยู่นี่บ่ บ่เป็นเพราะมันบ่เฮ็ดหยัง มันแต่จากเมื่อเดี๋ยวนี้ <laughs> มันจะไปเล่น <laughs>
เดี๋ยวไปฮอดบ้านหลวงพ่อเราบอกไว้ก็อืม
ไปฝึกเด้อให้ผู้นี้สอนให้เด้อ
นั่งสมาธิไปฝึกให้ นั่งฝึกก่อนมัน
เออ
ฝึกว่าเออช่วงนี้ว่างเดี๋ยวไปบุญไปใส่บาตร
เวลามันนึบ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 ใส่นี่นึกถึงหน้าหลวงพ่อมันก็สอบได้หั่นล่ะสูยากหยังเด้อ
อ่า ระลึกถึงโอ้หลวงพ่อดังตอนที่ไปสอบสมาธิบอลไม่ใช่สมาธิ
อืม อืมนั่นแหละ
อันนี้เป็นคำสั่งสอนหลวงพ่อบอกไว้
ไปฝึกต่อให้ผู้นี้แนะให้บัดนี้เด้อ ไปเมื่อบัดนี้ เออได้ผู้หนึ่งก็ยังดีเกิน
ครับ
ครับ
โอ้ อืม
เบิ่งมาเอาน้ำร้อนไปใส่อีกแน่นี่
อืม
มีเวลาว่างก็จังมาอีก
ครับครับครับ
มาอีก
มา
สงบดีอย่างเสียก็โอ้
เขาพากันปฏิบัตินี่มันมีแต่กุฏิคนอยู่เลยพระบ่ได้อยู่พูนอยู่ในป่า
ครับ
มาจังมา
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยกราบหลวงพ่อที่ล่ะ
มาแม่ว่าจังใด ฮะ สิว่าจังใดแล้วล่ะบ่แล้วแท้บ่บัดนี้
ค่ะ แล้ว
แล้วอีหลีเลยบ่บัดนี้
เตรียมผ้าไว้
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ อืมข้าน้อยกราบขอบพระคุณ ที่ใช้หนี้ให้
<laughs> เว้าได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ <laughs> แต่เว้าแทน
แม่ก็ดีใจที่ไม่ต้องเป็นภาระทีหลังแม่แล้ว
<laughs>
มันได้ปลดมาเยอะ หมดเลยไม่ต้องเป็นภาระไม่เป็นหนี้
ต้องเป็นหนี้ธกส
อืม นั่นส่วนเรื่องสิไปเฮ็ดนั่นน่ะทางวัดสิไปเฮ็ดเองดอก เออบ่ต้องไปแกล้งบ่ต้องไป อันนั้นเพราะว่ามันเป็นของส่วนตัวแล้วแม่นบ่ล่ะ เออจากนี้เป็นสาขาสองเลยคือใส่ชื่อในนามนี้ เฮาสิบ่เฮาสิบ่ไปเรี่ยไรไทบ้านเฮาสิบ่ไปสนใจ ว่าเฮาสิไป ผ้าป่าหรือขอซองหรือขอหยัง